สวัสดีครับวันนี้นะครับปลาข้าวห้องนะครับกูหูกูหานะครับ นี่เขาปลากันไม่เอาหลังหัดแจ้นะครับมีจีดมีหนึ่งถุงครับจะเป็นป้อยเป็นป้อยเดี๋ยวกระหู้นะครับ
โอเค ไม่อย่างก็วันนี้มาเอลอีกอะ
มาแอลครับมาดูบรรยากาศหลังหาดปูแจ้ครับผมมีจีนเนี่ยหนึ่งถุงเดี๋ยวจะมาย่างจะเป็นป้อยเป็นป้อยเดี๋ยวกระหู้ครับ
ครับนี่นะครับ ครับไม่ได้เตรียมมาสักอย่างเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวมาสักอย่าง
นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับหลังพระธาตุปูแจบ้านเฮาครับผม เนี่ยประมาณเนี้ยนี่แหละครับเนี่ยดังไฟไปเนี่ยครับ แต่แต่ไม่ได้เตรียมมาสักอย่างซื้อแต่จีนมาอย่างเดียวนะครับเนี่ย อ๋อแต่ครับเป็นปืนเป็นปืนเนาะ
แต่จีนนะครับจะเป็นปืนก็เดี๋ยวกระหู้ครับ
นะครับผมโอเคครับ
นะครับหาไม้กันนะครับเดี๋ยวเอาไปเสียบจีนปิ้งครับ
ปิ้งจีนกะ
ผมในย่างครับ
หนามกล้องงอนละ
ย่างครับผม
<laughs>
โอ้กล้องเห็ดแตะเนาะ
แหล่หูหายเนาะเอ้ย
โอ้อันนี้แข็งแจ้ฮะ
โอเคไป
เอามาสองอันนะครับพอกันเนาะ
นะครับพอแล้วครับไป
แข็งกัน อือหือหมูนะแก เหนียวใจหูเข้าแกใจ ใช่ยักแต่
ขออนุญาตถอดแม่นนะครับ
เออได้ละ
ได้กินสีถ่า บรรยากาศยามเย็นนะครับ หมูย่างของพี่เบส จะได้กินไหมวันนี้
เพลงต่อไปนี้ที่พวกเราสี่คนจะเล่นให้ทุกคนได้ฟังเป็นเพลงที่
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตักน้ำกันแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำ บ่อออกจากภูเขานะครับ นี่นะครับ บนภูเขาสูงแต่ว่ามีน้ำเขาสูงแห้งแล้งแต่ว่ามีน้ำ ไหลออกตลอดปีนะครับ เป็นความเหลือเชื่อของแถวนี้ เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับหลังพระธาตุปูแจ ใครอยากลองมาสัมผัสก็ลองมาดูได้นะครับ เป็นบรรยากาศดีๆ เปลี่ยนบรรยากาศจากในเมือง สู่บ้านนอก นะฮะ ล้างหินก่อนล้างหินกันเวท
เปลี่ยนแปลงใหม่ครับเดี๋ยวรอสักครู่
ต้องเปลี่ยนวิธีการ
เปลี่ยนวิธีการทำใหม่
เดี๋ยวเขาจะแก้
วิธีตะกี้ให้โบเวอร์ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีใหม่
เอาแล้วกันเนาะ นะว่า
ล้างก้อนหินสะอาดก่อนนะครับ
โอเค โอเค แล้วเราก็จะเอาหินวางแบบนี้เลยนะครับ หินวางแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสุมไฟข้างล่าง พอแล้วพอแล้วไม่หาย
จุดถ่ายพูดกันเลย จุดถ่ายพูดกันเลยไม่ใช่ไม่ใช่ปีไทยไปเลยเดี๋ยวมันถ่ายอีกเพลงเนี่ย มันว่าปีไทยอัดไปเลย
มันกำลังก่อไฟเข้าตรงปืนนะครับ เพื่อให้ความร้อนขึ้นไปหาหิน
พอแล้วเม็ดหยุดถ่ายเนี่ยใดนะครับสรุป
เปลี่ยนหินไหมครับย่างบนหินครับ นี่ย่างบนหิน
อ้าวแล้วจีว่าเสียบไม่ย่าง
มันบ่ work ครับมันบ่ work เปลี่ยนแนวใหม่
อ๋อเมียนแนวเนาะครับเนาะอีเลยกะครับ
เอาจะนี่เลย
อ๋อสุดยอดเนาะ
หดลงไปอันนั้นมันออกหน่อย
มึงแพนไปข้างซ้ายขวานะ
เรามาดูนะครับ
ก้อยๆก้อยๆก้อยๆเพื่อน
กินนี่ถ้าเก็มนี่มันต้องถามนะครับ ขี้มือ ขี้มือปีเบส นะครับ ผมหน้าคนทำ มันยอมเปิดแมสครับขวาความรอทะลุแมส นี่เขาอยู่กับที่ไหนก็ครับ
หลังหากุญแจครับผม
นาบุแจนะครับเนาะ นะครับเป็นบรรยากาศหลังพระธาตุปูแจยามเย็นนะครับใครมาดูพระอาทิตย์ตกมาดูได้ สวยงาม จะสุกก็ครับพี่เบส
อ่าอย่าทุบดูนะ
จะสุกไหมครับคนทำ
น่าจะสุกอยู่ครับผม รอดูต่อไป รอสักครู่
เป็นไงครับ
รอสักครู่ครับผม
ได้พ้องครับ
มาครับใกล้จะได้กินแล้วครับเย็นๆครับผม เริ่ม
โอ้โหจะได้กินแล้วเนาะ
ห่อนมือครับโอ้ยห่อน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 
นี่เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวครับตัวดังซั่วๆแล้วครับเดี๋ยวปิ๊กได้กับแล้วครับตัวนี้มันห่อนครับ
โอ้โห จะสุกแล้วเนาะครับ
ครับผม
หมูย่างบนแผ่นหินอีกเหรอ
ครับผม ห่อนครับห่อน
บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นนะครับเบสโอ้โห รีวิวรีวิวบรรยากาศเหรอ เบส
บรรยากาศ
เป็นได้พ่อง
เริ่มจะเย็นแล้วครับตอนนี้
เริ่มหนาว
เริ่มจะหนาวนิดหน่อยแล้วครับ
อ๋อเนาะอันนี้ขนาดใจหน้าหนาวเนาะ
ครับผมจะหมดหน้าหนาวแล้วยังหนาวอยู่ยังเย็นอยู่
บรรยากาศดีเนาะ นี่ที่ไหนก็ครับหลังพระธาตุ
หลังหาดปูแจ๊จังหวัดแพร่ครับผม
ลองมาแอลกันได้นะครับเนาะ
ครับผม
ยิ่งมาตอนหน้าหนาวนี่แบบสุดยอดเนาะ
ครับผม
บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศหลังพระธาตุปูแจนะครับจังหวัดแพร่ สวยงามยามเย็นเป็นไงครับสุกหรือยัง
สุดแล้วครับผม
ไหนดูละ หน้าตาหน่อย โอ้โห นิ้วดำขนาด โอ้สุกแล้วนะครับนี่นะครับ เนาะล้ำกว่าครับ
ได้อยู่ครับผม
เหมาะเหมาะเนาะ เอาก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ อันก็ถือว่า mission complete กะ สำเร็จเลยกะ
เอาละครับผม
ได้เนาะ บรรยากาศโหกลางคืน